เป็นแท้ง
มาแล้วโอ๊ยมันดึงเอาดิ มันไปไหนแล้ว
โอ้ยโอ้ยทุบกูอีก
กูต้องเป็นแท้งมาแทก
นี่วางไป วางแล้ว
ไม่ไป
ดึงออก ดึงออกแล้วนี่ยังไงยัง
มา
กู debuff ต่อเออ
ไง เออ
เปลี่ยนละเปลี่ยนแล้วมา เออโอ้ยเกือบตาย
เฮ้ยอะไรอ่ะโดน
เฮ้ย
เอ้ยแพรรี่
หลอก
แพร
เออ
เฮ้ยจะตาย
รี่
เยี่ยม
จะตายมาเออ
เอออยู่ไหนวะนะคาร่าเอา warp ไปไหนวะนะ
มันไปไหนแล้วมันหายไปไหนแล้ว
เอาคาร่ามันไปล่อคาร่าคาร่าอยู่ไหน
เออ
มาไปหาคาร่าวะ
เราคนเลือดน้อย
หิว หิวมูอือ
เออเออดีมากหิวเดียวด้วยเอ้าบัฟด้วยเอ้าเอาทุกอย่างเอาทุกอย่าง
เออเอาให้หมด เอาให้หมดวางโลอือ กระแทกเ
เออตาย
เอ้
ออ
ย
วะ เปิดกล่องดิ
ไอ
เออ